สวัสดีค่ะมาพบกับรายการมุดทอล์คมุดโทกับคุณหมอโบ
สวัสดีค่ะ มุดทอล์คมุดโทกับหมอโบ
อีอี EP ที่ 2 กันนะคะทุกคน หลังจากที่ EP แรกเราปล่อยไปเมื่อประมาณ 1 ปี
หนึ่งหนึ่งหนึ่งปีที่แล้ว
1 ปี 1ปีที่แล้ว EP ที่ 2 ก็ตามมาใช้เวลา 1 ปีด้วยกัน EP แรกเนี่ยได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลยคุณหมอโบ 370,000 วิว มีคนเรียกร้องเข้ามามากว่า EP 2 ต้องมาแล้วแหละอ่า
อืม
แล้ววันนี้นะคะคุณหมอโบ เราก็มีผู้ชมทางบ้านอีกแล้ว มีสายเข้ามานะคะ ผู้ชมทางบ้านชื่อคุณอู๊ด
ชื่อคุณคุณนะคะ
แหมคนมันชื่อโหลกันได้
อาอาจจะชื่อซ้ำกันเฉยๆก็ได้เนาะ
เอ่อชื่อชื่อซ้ำกันได้ เรามาฟังปัญหาจากคุณอู๊ดกันเลยดีกว่าว่าวันนี้คุณอู๊ดเนี่ยอ่าจะมาปรึกษาคุณหมอโบเรื่องอะไรนะคะ
คุณอู๊ดคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เสียงก็คุ้นๆนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เอาไม่เป็นไรคนชื่อคล้ายเสียงคล้ายได้เอาไม่เป็นไรผ่านค่ะผ่านอ่ะคุณอู๊ดวันนี้มีปัญหาอะไรมาปรึกษาคุณหมอโบคะ
ปัญหาคือแฟนอะค่ะ น้องชายเขาไซส์ค่อนข้างเล็กคือเล็กมาก
เล็กขนาดไหนคะคุณอู๊ด
ถุงยางไซส์ 49 ก็ยังแอบหลวมนิดๆอะค่ะ
เอาหัวอัลตราซาวด์
อ่าอ่ะ no offense ไม่ว่ากันเนาะคุณหมอโบ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ลีลา
ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็เหมือนจะมีปัญหาค่ะคุณหมอ
อืม
ปัญหาอะไรหรอคะ
ก็คือระหว่างที่มีอะไรกันนะคะเราไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่เลย แล้วก็ไม่เคยเสร็จเลยค่ะ แต่ก็ไม่เคยบอกเขานะคะ กลัวเขาเสียความมั่นใจ
แล้วคุณอู๊ดคบกับแฟนคนนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
สามปีแล้วค่ะคุณหมอ
แล้วสามปีเนี้ยค่ะ คุณอู๊ดเคยแบบว่าประสบความสำเร็จ
แบบถึงจุดสุดยอด
อ่ะ อ่า บ้างไหมคะ
อ่าอะไรแบบนี้
เอาตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะดัดเสียงใช่ไหมคะ คือว่าไม่อยากให้เขาจับได้อะค่ะ ยอมรับตามตรงว่าไม่เคยเลยค่ะเฟกเอาตลอด
ตุ๊กตาทองต้องเข้าแล้วแหละ
แม่ยอดหญิงหนูถนอมน้ำใจผัวหนูได้เก่งมากเลยค่ะ
แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนอะคะ ถึงต้องโทรมาปรึกษาคุณหมอโบวันนี้คะคุณอู๊ด
หนูเองก็ทำใจได้มาตลอดอะนะคะ แต่จนมาถึงล่าสุดเนี่ยเขามาบอกกับหนูตรงๆว่าเขาเองก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยฟินมาตลอดเหมือนกัน เขารู้สึกว่ามันหลวม
โอ้ย คือเขาโทษเราเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
ไม่เชิงโทษนะคะ เหมือนเขาอยากหาทางออกร่วมกันนะคะ หนูก็เลยคิดว่าถ้าแฟนเราไซส์เล็กเนี่ย แล้วเราไปทำ repair ให้น้องเราเล็กตามเนี่ย มันจะช่วยให้หนูรู้สึกได้มากขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกแน่นขึ้น win-win แบบนี้ทำได้ไหมคะ
แม่คุณช่างคิดเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนี้นี่สามารถทำได้ไหมคะคุณหมอโบ
ทำอะมันทำได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ตอบโจทย์ไงจริง ๆ แล้วอะค่ะ การทำรีแพร์เนาะเรากระชับที่บริเวณด้านนอกนะ คือถามว่าช่วยสามีได้ไหมมันก็พอไหวแหละ รู้สึกคับๆเวลาเข้าอะค่ะ แต่ว่าในด้านอารมณ์ของหนูเองอะมันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะ
อืมคุณหมอโบพอจะมีวิธีไหนที่จะช่วยเหลือคู่รักคู่นี้ได้บ้างไหม
คือเอาจริง ๆ การถึงจุด ความสำเร็จนะเนาะมันก็ไม่ใช่แค่ความคับอย่างเดียวอะ
ใหญ่ไปก็ลำบากเนาะบางทีอักเสบมาใช่ไหมคะหมอโบถลอกถอกมาเลยอย่างนี้ก็งานหนักหมอโบอีกเนาะ
ใหญ่ไปมันมันก็เจ็บค่ะ คือ orgasm เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความคับ orgasm เนี่ยมีอวัยวะที่มีบทบาทสำคัญอยู่
อ่า
2 อย่างก็คือ clitoris กับบริเวณ G spot สองจุดนี้แหละเป็นจุดที่รับความรู้สึกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้ถึงไคลแม็กซ์เยอะมากเลย ทีนี้ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าคุณอู๊ดอะ clitoris อะมันมีปัญหาหรือเปล่า คนบางคนเนี่ยมันมีหนังมาหุ้ม clitoris อยู่ทำให้ clitoris ตัวเนี้ยถูกบดบังไว้ทำให้ไม่เกิดความรู้สึกระหว่างมีเพศสัมพันธ์มันก็เลยไม่ถึง
อืมบังเขา บังเสียว
อ้าวมันบัง
บังเสียว
นั่นแหละ กับอีกจุดหนึ่งก็คือ G spot ค่ะ บางคนอาจจะ G spot รับความรู้สึกน้อยกว่าปกติก็เป็นได้เหมือนกันเนาะทีนี้เนี่ยการ
อ๋อ
repair อาจจะไม่ตอบโจทย์ สิ่งที่ต้องมาดูต่อไปก็คือมาตรวจหน่อยนึงว่า clitoris เนี่ยมันมีอะไรมาบดบังหรือเปล่า ถ้ามันบดบัง อันนี้เราเอาหนังหุ้ม clitoris ออกได้คุณอู๊ดก็จะความรับความรู้สึกได้เยอะขึ้น
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้า clitoris ไม่มีปัญหาเนาะเราสามารถทำ O-shot
O-shot คืออะไรคะคุณหมอโบ
O-shot เป็นการเอาเลือดของคนไข้เองอะค่ะ มาผ่านกระบวนการพิเศษ
ก็คือเจาะเลือดคนไข้ออกมา
เจาะเลือดคนไข้ออกมา
อ่า
แล้วเอาไปปั่นแล้วก็
ปาน
เอาสารบางตัวที่อยู่ในเลือดเนี่ย ฉีดกลับเข้าไปบริเวณ
อ๋อ
G spot
ก็ช่วยกระตุ้นใช่ไหมช่วยกระตุ้นให้มันมีความรู้สึกมากขึ้นเอ้ยเป็นน่าสนใจนะ
ใช่ อ่า
เพราะว่ามันไม่ได้ใช้สิ่งแปลกปลอมอะไรเลยด้วย
ก็เป็นของร่างกายตัวเอง
แค่แค่แค่เจาะเลือดแล้วก็ฉีดไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลยด้วยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีผ่าตัด
เอ้ยน่าสนใจเลยค่ะคุณอู๊ด
โอเคค่ะ คุณหมอเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
เฮ้
ปัญหาเรื่องไซส์เนี่ยมันก็เป็นปัญหาโลกแตกอะ
ก็โล่งแตกอยู่ค่ะคุณหมอโบ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณหมอโบเคยมีเคสที่มาปรึกษาเรื่องอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ บ่อยไหม
มันมันมันก็มีอะนะ แต่ว่า
อืม
เออก็ไม่เคยเจอขนาดว่าแบบจินตนาการวิธีแก้มาเองอะ
เออ ประมาณว่าแบบของแฟนเล็กใช่ไหมฉันก็ทำให้ของฉันเล็กตามไปเลยอย่างเงี้ย
เคสนี้ก็ถือว่า genius เลยค่ะ
ยกนิ้วให้เลยค่ะ เฮ้ ก็จบกันไปนะคะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวยังไง EP หน้ามุดทอล์คมุดโทกับคุณหมอโบอีอี
อีอี
จะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามค่ะ
ปีหน้า ปีหน้า
ไม่ใช่